สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมป่าไม้เปิดปฏิบัติการทวงคืนป่าต้นน้ำจังหวัดน่านหลังจากพบข้อมูลนะคะว่ามีกลุ่มนายทุนเข้ามายึดบุกรุกแผ้วถางพื้นที่ในเขตป่าสงวนและป่าอนุรักษ์และเปลี่ยนสภาพไปปลูกข้าวโพดรวมถึงสวนยางพาราเสียหายนับหมื่นไร่ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจพื้นที่ป่าต้นน้ำในอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านซึ่งเป็นป่าฝั่งขวาแม่น้ำน่านตอนใต้ เฉพาะบริเวณนี้พบว่ามีการบุกรุกตัดไม้บนพื้นที่ภูเขา เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ ไร่จนมีลักษณะเป็นเขาหัวโล้นและมีการสร้างเพิงพักหลายแห่งรวมทั้งมีถนนตัดผ่านกลางสันเขา ซึ่งบริเวณนี้ถือเป็นป่าต้นน้ำสำคัญที่ถูกบุกรุกจนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาภัยแล้ง หลังจากบินสำรวจพื้นที่บริเวณป่าที่ถูกบุกรุกพลตำรวจเอกศรีวราได้เรียกประชุมภายในกลุ่มปฏิบัติการสภ.นาน้อยประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้เพื่อทำความเข้าใจและร้องทุกข์กล่าวโทษกับพื้นที่ที่พบการบุกรุก จากการตรวจสอบพบว่ามีนายทุนเข้ามายึดถือครอบครองโดยปรับพื้นที่เพื่อปลูกยางพารากว่า เจ็ดพัน ไร่ซึ่งต้องมีการบังคับใช้กฎหมายและจะต้องติดตามจับกุมตัวผู้ที่บุกรุกถือครองพื้นที่ป่าของรัฐ ซึ่งพลตำรวจเอกศรีวราระบุว่าคนกลุ่มนี้ถือเป็นผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะการเข้ายึดพื้นที่ป่าต้นน้ำซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญ หลังจากนี้จะต้องสืบสวนขยายผลหาผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ นายอรรถพลเจริญชันษาผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าเปิดเผยว่าจากข้อมูลพบว่ายังมีคดีที่อยู่ระหว่างดำเนินคดีของกรมป่าไม้อีกกว่า สองพัน ไร่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดน่านที่สูญเสียพื้นที่ป่าไปแล้วรวมกว่าหมื่นไร่หากคดีถึงที่สุดเจ้าหน้าที่จะใช้มาตรา ยี่สิบห้า ในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติเข้าดำเนินการรื้อสิ่งปลูกสร้างและโค่นต้นยางบางส่วนออกไปเพื่อรักษาหน้าดินควบคู่กับการปลูกป่าฟื้นฟูสภาพและบางส่วนจะจัดสรรไว้ให้กับราษฎรทำกินต่อแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขห้ามบุกรุกเพิ่มหรือห้ามนำที่ดินไปขายต่อให้กลุ่มทุนหากตรวจพบจะถูกดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้น